สวัสดีครับ พบกับช่วง Product of Frame ภาพถ่ายสร้างมูลค่านะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้แนะนำในส่วนของกระบวนการตกแต่งภาพถ่ายนะครับ โดยใช้โปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการแนะนำการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ แต่วันนี้นะครับ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านนะครับ ชอบภาพแนวสไตล์โลโม่นะครับ หรือแม้กระทั่งการย้อมภาพนะครับ ย้อมสีภาพเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตกแต่งภาพถ่ายนะครับ โดยใช้โปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ ส่วนจะทำกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปติดตามในช่วงของ Product of Frame ภาพถ่ายสร้างมูลค่าครับ
ขอบคุณ Digital Camera เล่มเดียวให้ความรู้มากมายสำหรับนักถ่ายภาพ
ในการตกแต่งภาพถ่ายนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการตกแต่งภาพถ่ายนะครับ เป็นลักษณะของการที่เราย้อมสีนะครับ หรือแม้กระทั่งการเน้นเชฟเน้นรูปทรงของภาพนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างรูปถ่ายผมเอง ก็จะเป็นลักษณะของสีที่ดูหม่นๆหน่อยนะครับ สีไม่ใช่เป็นสีสด เราเรียกว่าเป็น mood and tone นะครับ ผมจะเริ่มจากการที่เราการปรับแต่งนะครับ ให้เป็นลักษณะของค่าที่เป็นค่ามาจากกล้องนะครับ โดยที่ผมเลือกในส่วนของที่เป็น Camera Calibration นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ผมจำได้ว่าวันที่ผมไป set up ถ่ายเนี่ยนะครับ ที่สตูเนี่ย ผมใช้โหมดในส่วนของ Picture Style ที่เป็น Portrait เมื่อเราปรับเป็น Portrait เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่ออกมาเนี่ยนะครับ สีผิวเนี่ยนะครับ ดูสดขึ้นมานะครับ หรือว่าสีอมแดงๆ หรือว่าชมพูขึ้นมานะครับ ผมเลยจำเป็นต้องดูดสีออกเป็นบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลื่อนปรับเข้ามาในส่วนของการปรับแสงก่อนเลยนะครับ พอสว่างได้อย่างที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมาดูรายละเอียดบางส่วนนะครับ เช่นเงาบริเวณที่เราต้องการนะครับ ว่าสมดุลกันหรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้เมื่อเราได้มาเสร็จนะครับ เราก็ต้องเริ่มปรับในส่วนของอุณหภูมิสี เพราะวันนั้นที่ผมไปถ่ายเนี่ยนะครับ สีของสตูดิโอเนี่ยเป็นสีแฟลตนะครับ ซึ่งมีแฟลชสองตัว แต่ว่าให้แสงสีไม่เท่ากัน เพราะเราใช้แฟลชคนละยี่ห้อ ผมเลือกปุ่มเราเรียกว่า eyedropper หรือว่าตัวจิ้มสีเนี่ยนะครับ ไปหาจุดที่เราเรียกว่าสีเทากลางนะครับ สีเทากลางเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ผมก็จะไปหาค่า อาร์ จี บี นะครับ สังเกตว่าตัวค่า อาร์ จี บี เนี่ยต้องเฉลี่ยประมาณเท่าๆกัน โดยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมได้ละ ผมได้จุดที่ผมจะคิดว่าน่าจะเป็นเฉลี่ยเทากลางแล้ว ผมก็คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกออกมาเนี่ย สังเกตว่าสีมันไม่ได้เปลี่ยนมาก แสดงว่าเรา set up ในส่วนของ White Balance เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ในส่วนของช่อง Basic เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีส่วนของ Fill Light นะครับ เราก็สามารถดัน Fill Light ขึ้นมา การที่เราปรับแสงเงาเนี่ยนะครับขึ้นมาก็จะทำให้เงาบางส่วนที่มันมืดออกไปเนี่ยเอาสว่างขึ้นมาได้นะครับ แต่ทีนี้ว่าสังเกตว่าภาพที่ผมเอาขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อเราซูมเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยหรือว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย นะครับ noise นะครับหรือว่าสัญญาณรบกวนของภาพเนี่ยค่อนข้างยังมีอยู่นะครับนี่ขนาดใช้ ไอ เอส โอ สองร้อย นะครับก็ยังพอมี noise ให้เราเห็นอยู่ นะครับผมก็เลยทำการไปที่ในส่วนของ detail นะครับโหมด detail เนี่ย มันจะมีในส่วนของการที่เรา reduce noise นะครับก็คือการที่เรา ทำให้ค่า noise นั้นหายไปนะครับก็เลื่อน detail ลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ดัน color นะครับ ไปทางบวก นะครับตัว noise ก็จะน้อยลงนะครับ แต่ว่า detail บางส่วนก็อาจจะถูกลดจางออกไปนะครับแล้วก็เรื่องของ sharpen นะครับแล้วก็ปรับดู ทีนี้เมื่อเราปรับได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการดูดสีนะครับดูดสีออกมา ทีนี้ในการดูดสีเนี่ยจะสังเกตว่า ตัวสีของแบบนะครับหรือว่าที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย โดยสีที่ออกมาจะเป็นสีส้มๆหน่อยผมก็จะดึงสีส้มนะครับไปที่ช่อง Color นะครับช่อง Color นะครับเลือก Color ขึ้นมาแล้วก็ เลือกสีส้มอ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะดึงสีส้มก็คือค่า saturation ของสีส้มเนี่ยลงไป อ่าครับทีนี้จะสังเกตว่าตัวสีส้มเนี่ยหลุดออกไปละนะครับถัดมานะครับมันยังมีสีแดงค้างอยู่ ผมก็เลยต้องดึงสีแดงลงมาบ้างนิดนึง นะครับทีนี้สีที่ออกมาก็จะเริ่มหม่นลง อ่าเมื่อสีหม่นลงเสร็จเรียบร้อยถัดมานะครับจะเริ่มทำการแก้ไขภาพโดย ในส่วนของการที่เราใช้ adjustment brush นะครับ แล้วเลือกโหมด soften skin นะครับเปิดขึ้นมา แล้วเราก็จิ้มไปในส่วนของสีที่ดูสว่างที่สุดนะครับ เพื่อทำการแต้มสีนะครับหรือว่าสีตัวอย่าง แล้วก็ ปาดสีเข้าไปตรงบริเวณที่เราต้องการ เมื่อเราได้เสร็จแล้วก็กด enter นะครับเพื่อทำการยกเลิกคำสั่ง เพราะฉะนั้นสีที่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่าตัวตัวแบบเนี่ยก็จะมีสีค่า ที่เป็น สีผิวดูเนียนขึ้นซอฟลงนะครับ เมื่อเราได้เช่นนี้แล้วนะครับลอง กลับมาดูในโหมด fill นะครับจะสังเกตว่าสีเนี่ยยังดูสดอยู่เลยนะครับผมก็ลองเปลี่ยนมาที่ White Balance นะครับแล้วก็ลองดึงค่าสีลงมาสีก็เริ่มเป็นลักษณะของสีที่ดูหม่นๆลงแล้วนะครับแล้วเราก็เพิ่ม Clarity นะครับให้มีความฟุ้งของภาพดูสี soft ลง นะครับทีนี้เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ การใส่ vignette นะครับหรือว่าเราเราเรียกกันว่าขอบดำ ขอบภาพสีดำเนี่ยเราก็มาที่ในส่วนของ เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของ Amount นะครับที่เป็น High Priority นะครับแล้วเราก็เลือก เลื่อนมาทางลบนะครับก็จะสังเกตว่า มันจะเริ่มมีขอบสีดำนะครับเกิดขึ้นมันรูปที่ออกมาเนี่ย ก็จะได้ค่าที่เราต้องการเลยนะครับทีนี้รายละเอียดจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราอาจจะปรับสีดำเพิ่มก็ได้ นะครับดึงสีดำให้มีเฉดของสีดำเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับรูปที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับหรือแม้กระทั่งเราอาจจะใช้ preset นะครับเดี๋ยวผมอาจจะยกตัวอย่างในส่วนของการใช้ preset ในส่วนของ preset เนี่ยก็คือเป็นส่วนของที่โปรแกรมเนี่ยนะครับมีให้นะครับทีนี้ preset เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือตรงที่รูป ตัวอย่างนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเราเช็คจาก preset ขึ้นมาเนี่ย นะครับ preset เนี่ยจะมีให้เราเลือกเลยแล้วมีตรงช่องของ Navigator เนี่ยนะครับจะมีสีตัวอย่างให้เราเลือกอยู่นะครับเราอาจจะเลือกของ High Contrast นะครับสีที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะของ สีที่เป็น เป็นเป็น black and white ที่เป็น High Contrast นะครับ แม้กระทั่งที่เป็นลุคต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ เราอาจจะใช้ฟิลเตอร์นะครับที่เป็น Infrared นะครับ Orange Filter ต่างๆเนี่ยเราลองปรับเลือกดูนะครับ ซึ่งในนี้บางท่านอาจจะบอกเอ๊ะชอบสีแนว Lomo นะครับ Lomo อาจจะแบบว่าดูเหลืองๆเขียวๆหน่อย หรือแม้กระทั่งในส่วนของให้มันสีเป็นลักษณะของ Warm Light นะครับก็คือสีโทนร้อน หรือแม้กระทั่งที่เป็น Split Tone นะครับ ในในส่วนของการใช้งานโปรแกรมที่เป็น Lightroom เนี่ย Preset เนี่ยเราสามารถที่จะโหลดมาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็เข้าไปที่เว็บ adobe dot com นะครับก็จะได้ลูกเล่นการทำภาพต่างๆเนี่ยเพิ่มอีกมากขึ้นเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างครับกับการตกแต่งภาพถ่ายโดยใช้โปรแกรม Adobe Lightroom วันนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับผมได้ใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างละเอียดในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนะครับหรือแม้กระทั่งการใช้งาน preset ต่างๆที่มีอยู่ในโปรแกรม เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับใช้หรือแม้กระทั่งนำโปรแกรมตัวนี้ไปติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกท่านได้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือแม้กระทั่งอยากดูรายการย้อนหลังเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่เข้าไปเว็บไซต์ photo enjoy dot com นะครับซึ่งในนั้นจะมีทั้งคลิปรายการย้อนหลังเทคนิคการใช้โปรแกรมต่างๆนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหาความรู้ได้จากในเว็บนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสัปดาห์หน้านั้นนะครับเราจะไปถ่ายอะไรกันหรือแม้กระทั่งแนะนำการถ่ายภาพนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามในช่วงของ Product of Frame ภาพถ่ายสร้างมูลค่าในรายการ SMEs Plus สัปดาห์หน้าครับ
สำหรับผู้ชมรายการ เรามีหนังสือ Digital Camera แจกให้ สิบ ฉบับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม เก้า แปด หก เก้า สาม หลังจบรายการนะคะ
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหม ถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวง